วันนี้ค่ะเรามีน้องบิวค่ะ นักเรียนสายอาชีพกุ๊กนะคะที่เรียนนะคะอยู่ที่โรงเรียน Jyväskylän palvelualan opisto นะคะที่เมือง Jyväskylä นั่นเองค่ะ ซึ่งจะมาแบ่งปันประสบการณ์นะคะ การเรียนนะคะตั้งแต่มาถึงการ orientation การดูเมืองหรือการใช้ชีวิตประจำวันตอนนี้ชินหรือยังนะคะ เป็นอย่างไรบ้างค่ะ ตัวนัตตี้เองก็ได้ไปส่งน้องนะคะที่โรงเรียนก็ไปดูสถานที่นะคะ แล้วก็มีโอกาสได้เข้า orientation กับน้องด้วยนะคะ คือจะเห็นว่าวันแรกเป็นยังไง การเรียนเป็นยังไงนะคะ ต้องบอกว่าไปได้เร็วมากค่ะ ไปได้เร็วมาก เพราะว่า ก็ เรียกว่าคุณครูค่ะเขาก็ให้ความใส่ใจ แล้วก็คุณครูก็สอนไปทีละ step ค่อนข้างเรียกว่าช้าๆนะคะ รวมถึงค่ะท้ายที่สุดแล้วหัวใจสำคัญค่ะ การแนะนำให้รู้จักกับเพื่อนๆในโครงการ พี่ๆรุ่นพี่ในโครงการ เพราะว่าจะได้ดูแลนะคะ ช่วยเหลือ support ซึ่งกันและกันด้วยเช่นกันค่ะ แล้วก็เป็น connection ที่ดี ก็ใน session นี้ค่ะ นอกจากน้องบิวจะมาก็อยากจะขอบคุณนะคะ คุณเอ๋นะคะ และน้องบีมนะคะ แล้วก็น้องนกหวีด ซึ่งวันนั้นนะคะที่เราไปเจอกันก็ขอบคุณมากๆสำหรับ hospitality ที่ดีนะคะ มานัดพบเจอกันแล้วก็ทานอาหารแบ่งปันข้อมูลนะคะ ต้อนรับน้องใหม่อย่างดีเยี่ยมเลยทีเดียวค่ะ ก็ต้องบอกว่าเราอยากจะรักษาความเหนียวแน่นนะคะ connection ดีๆ แล้วก็สายสัมพันธ์ดีๆ ในกลุ่ม community นักเรียนของ Next Move Finland ค่ะ ยังไงวันนี้ก็ขอต้อนรับค่ะ ใน session นี้ขอยกมอบ session ให้กับพี่หวานกับน้องบิวได้เลยค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะคุณบิว
สวัสดีค่ะ
แนะนำตัวอีกครั้งได้ไหมคะคุณบิวค่ะ
ค่ะ ชื่อบิวนะคะ ตอนนี้เรียนอยู่ที่ยูเป่าค่ะเรียนสายกุ๊กค่ะ
ค่ะ
แล้วก็
ค่ะ
เริ่มเข้าโครงการ Next Move ตั้งแต่ปี 2023 ค่ะ แล้วก็เดินทางมาที่ประเทศฟินแลนด์เมื่อ
ค่ะ
เมษาค่ะของปีนี้ค่ะ
ค่ะคุณบิวเข้าโครงการด้วยโครงหลักสูตรตัวโครงการตัวไหนคะ
เป็นตัว Fresh อะค่ะไม่มีแล้วใช่ไหมตอนนี้ค่ะ
อ่าตอนสมัครเรียนนี่สมัครไปกี่ที่คะคุณบิว
ตอนนั้นสมัครไปสามที่ค่ะ คือก่อนหน้านี้มีโอกาสได้ดู วิดีโอโปรโมทนะคะของทาง Next Move แล้วก็
อ่า
อย่างที่เมื่อกี้พูดไปว่ามีคุณบีมแล้วก็คุณเอ ซึ่งแบบ
ค่ะ
เราได้มีโอกาสแบบว่าพูดคุยกันเบื้องต้นแล้วเขาก็แบบว่าแนะนำมันทำให้เรารู้สึกว่าเออมันน่าสนใจที่จะเข้าไปที่โรงเรียนนี้อะค่ะใช่ค่ะ
ค่ะ อ่า เอาอันนี้เริ่มไปตั้งแต่เมื่อไหร่นะคะขอโทษค่ะ
เริ่มเรียนตอนเดือนพฤษภาค่ะพฤษภาเป็นเดือนแรกที่เป็น
เอาพฤษภา
orientation ค่ะ
ตัดสินใจยังไงถึงเดินทางไปเรียนฟินแลนด์คะ
ก็เพราะว่าคืออย่างแรกเลยคืออยากหาประสบการณ์ให้กับชีวิตค่ะแล้วก็คือเหมือนเรามองเห็นโอกาสในการต่อยอดนะคะเพราะว่าก่อนหน้านี้เราทำอาชีพอีกอาชีพหนึ่งแล้วโครงการก็เหมือนโปรโมทมาว่า มีกุ๊กมีผู้ช่วยพยาบาลซึ่งมันเป็นอาชีพที่แตกต่างโดยสิ้นเชิงมันทำให้เรามองว่าโอเคถ้ามันสามารถเปลี่ยนได้แปลว่ามันก็สามารถที่จะมีโอกาสต่อยอดในอนาคตแล้วก็
ค่ะ อื ม
ส่วนตัวเองอยากจะมีสัญชาติฟินด้วยค่ะ
ค่ะหมายความว่าก่อนที่คุณบิวจะมาเรียนกุ๊กเนี่ยค่ะคือไม่ได้มีประสบการณ์เรื่องกุ๊กมาก่อนเลยไม่ได้ทำงานเกี่ยวกับกุ๊กเลยใช่ไหมคะ
ไม่มี ไม่มีค่ะ
คือเปลี่ยนเลยเนาะเปลี่ยนอาชีพเลย
ใช่ใช่ค่ะ
เปิดเทอมแล้วเป็นไงบ้างคะการเรียนที่นั่น
ก็ อย่างแรกเลยค่ะก็คือเป็นเรื่องของสภาพแวดล้อมแล้วก็สถานที่เรียนก็คือสภาพแวดล้อมสะอาดสะอ้านมากค่ะแบบว่าบรรยากาศของเมืองหรือว่ารอบๆโรงเรียนก็คือสะอาด แล้วก็บรรยากาศที่โรงเรียนก็คือคุณครูก็ต้อนรับเรามากค่ะแล้วก็เพื่อนๆก็เป็นกันเองค่ะถึงจะสื่อสารกันด้วย ก็คือที่โรงเรียนเนี่ยจะใช้ภาษา Finnish เราก็สื่อสารกันด้วย Finnish ซึ่งคุณครูก็จะพยายามเข้าใจเพราะว่าเขาเข้าใจว่าเรายังใหม่มากๆอะค่ะ
ไม่มีปัญหาด้านการสื่อสารใช่ไหมคะ
ไม่มีค่ะถึงจะผิดจะถูกทุกคนพยายามเข้าใจกันนะเพราะว่าที่โรงเรียนคือสถานที่ของการเรียนรู้ค่ะคุณครูทุกคน
อ่า ค่ะอ๋อดีมากเลยค่ะ
เข้าใจ
แล้วในความคิดคุณบิวอะค่ะ การเรียนที่ฟินแลนด์กับการเรียนที่ไทยอะค่ะคุณบิวว่ามันต่างกันมากไหมคะ
อืม ส่วนตัวนะคะคิดว่าการเรียนที่ฟินแลนด์นะคะเน้นเรื่องของการลงมือทำค่ะแล้วก็เหมือนให้เราได้ลองผิดลองถูกค่ะ ก็คือเราจะไม่โดนจัดเลยนะคะไม่โดนตัดสินที่โรงเรียนว่าอันนี้ผิดอันนี้ถูกถ้าเราถูกเราจะได้รับคำชื่นชมแต่ถ้าเราผิดเราก็จะได้คำแนะนำเพิ่มเติมค่ะ
ค่ะ
ทำให้เราไม่รู้สึกกลัวที่จะลงมือทำหรือทำผิดนะคะ
ค่ะ อืม
แต่ถ้าเป็นที่ไทยใช่ไหมคะการเรียนการสอนอาจจะเป็นเรื่องของการท่องจำหรือว่า สอบเพื่อวัดผลเพื่อเอาคะแนนหลังจากสอบไปแล้วเราก็อาจจะไม่ได้มีความจดจำในเนื้อหาแต่ถ้าเป็นการลงมือทำมันเป็นเรียนรู้ด้วยประสบการณ์ค่ะมันจะทำให้เราแบบซึมซับแล้วก็จำค่ะ
มีเทคนิคอะไรให้น้องๆที่จะตามไปหรือรุ่นน้องที่จะตามไปบ้างไหมคะ
ในด้านการเรียนใช่ไหมคะ
ค่ะ
อย่างแรกเลยค่ะก็มาฟินแลนด์ใช่ไหมคะภาษา ก็คือภาษาฟินแลนด์เป็นภาษาหลักของเขา เราก็จะต้อง เรียนรู้ภาษาเพื่อที่จะสามารถใช้ในชีวิตประจำวันได้ค่ะภาษาอังกฤษก็สามารถใช้ได้ค่ะแต่ว่า ถ้าใครอยากจะต่อยอดในการทำงานก็แนะนำให้ อ่า พัฒนาเรื่องภาษาค่ะ
เริ่มเรียนภาษาของคุณบิวคุณบิวว่ายากไหมคะอันนี้หลายคนถามมากคนที่จะเริ่มต้นการเรียนนะคะซึ่งหลายคนจะถามว่าเรียนยากไหม
ค่ะ
ไม่มีพื้นฐานเลยเรียนได้ไหม มีแล้วมีคำแนะนำอะไรเกี่ยวกับการเริ่มต้นเรียนภาษาฟินแลนด์บ้างนะคะ
อ่าก็ ไม่มีพื้นฐานค่ะทุกคนที่เริ่มต้นก็คือไม่มีพื้นฐานเลยแต่ว่าสิ่งแรกที่จะต้องมีก็คือเราต้องเปิดใจค่ะการเรียนภาษาคือการเปิดใจแล้วก็พร้อมที่จะเรียนรู้สิ่งใหม่ๆค่ะ สำหรับถามว่ามันยากไหมมันก็ยากค่ะแต่ว่า มันขึ้นอยู่กับตัวเราด้วยว่าเราจะไปทบทวนเองไหมหรือว่าเราจะหาสิ่งที่มันมาช่วยเสริมทักษะเราไหม ค่ะยกตัวอย่างนะคะเช่น
อืม
เหมือนเวลาที่จากที่อยู่ที่นี่ใช่ไหมคะสิ่งง่ายๆที่จะเรียนรู้เลยก็คือออกไปข้างนอกอะเจอป้าย เราสามารถเรียนศัพท์จากป้ายได้เลยค่ะว่าป้ายนี้คำนี้หมายถึงอะไรมันเป็นการเรียนรู้ที่แบบง่ายมากๆไม่ใช่การพูดคุยด้วยซ้ำเราเรียนรู้ด้วยการสังเกตอะค่ะ ใช่ค่ะ
อ๋อดีค่ะ ตั้งแต่ที่ไปอยู่อะค่ะมีอะไรที่รู้สึกจะต้องปรับเยอะหรือเราแทบจะไม่ต้องปรับเลยอะค่ะ
อาจจะเป็นเรื่องอากาศอะค่ะอย่างแรก <laughs> เพราะว่าจริงๆมาในช่วงฤดูร้อนนะคะแต่ว่าพอดีว่า
ค่ะ
มันก็จะเริ่มเข้าฤดูใบไม้ร่วงมันก็จะเริ่มอากาศเย็นแล้วก็มีฝนซึ่งส่วนใหญ่ที่เนี่ยค่ะการเช็คสภาพอากาศเป็นเรื่องปกติมากๆค่ะเราจะต้องตรวจสอบสภาพอากาศก่อนออกจากบ้านว่าวันนี้จะฝนตกไหมหรือว่าอากาศหนาวไหม ค่ะก็จะเป็นเรื่องอากาศอย่างแรกแล้วก็ภาษาค่ะแน่นอนอยู่แล้ว <laughs> จะต้องพยายามฝึกเรื่องการฟังเรื่องการสื่อสารค่ะเป็นสิ่งที่ประจำวันเลยค่ะใช่ค่ะ
ค่ะ แล้วมีกิจวัตรประจำวันอะไรบ้างคะหลังนอกเหนือจากการเรียนนะคะ
ตอนนี้ก็ ไปสมัครห้องสมุดค่ะ <laughs> แล้วก็
อ่า
ที่เนี่ยค่ะเขาจะมีบริการห้องสมุดค่ะ ซึ่งผู้ที่สนใจสามารถเข้าไปสมัครแล้วก็เราก็จะได้รับตัวการ์ดมาถ้าเราอยากจะไปใช้พื้นที่ห้องสมุดไปยืมหนังสือเราก็สามารถไปใช้ได้ฟรีเลยค่ะแล้วก็ธรรมชาติมีป่าให้เราได้ไปลองเดิน แล้วก็มีกิจกรรมริมทะเลสาบอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็สามารถไปได้ค่ะ
หมายความว่าได้มีโอกาสไปปิกนิกแล้วใช่ไหมคะ
มีค่ะทางโรงเรียนเนี่ยแหละค่ะเขาจัด
ค่ะ อ๋อ
ค่ะให้เราได้ร่วมกิจกรรมกับเพื่อนนะคะ
จัด แล้วเรื่องอาหารเรื่องที่พักเป็นยังไงบ้างคะเรื่องการเดินทาง
ค่ะก็เรื่องอาหารนะคะของที่โรงเรียนนะคะเขาจะมีอาหารฟรีให้ค่ะ ซึ่งอาหารที่โรงเรียนจะเป็นอาหารที่นักเรียน ที่เขาเรียนทำแล้วก็เอามาเสิร์ฟให้เพื่อนๆเหมือนว่าได้ลองทำนักเรียนทำแล้วก็เพื่อนๆทาน
อ๋อ ทานอ่า
อย่างเงี้ยค่ะก็เป็นอาหารฟรีที่โรงเรียนนะคะแล้วก็ส่วนเรื่องการเดินทาง
ค่ะ
การเดินทางที่นี่ค่อนข้างสะดวกค่ะเพราะว่า เขาจะมี เหมือนเป็นตารางรถอย่างเงี้ยค่ะเราสามารถตรวจเช็คได้เลยว่าเราต้องการออกจากบ้าน เวลานี้หรือว่าเราต้องการถึงที่หมายเวลาไหนอย่างเงี้ยค่ะเราก็สามารถดูได้เลยค่อนข้างแม่นยำค่ะแล้วก็ส่วนเรื่องที่พักก็ทาง คุณอาร์ตี้อะค่ะช่วยประสานงานให้ค่ะก็ ช่วยพูดคุยกับทางเจ้าของให้ค่ะก็ได้ที่พักที่ค่อนข้างใกล้แล้วก็สะดวกสามารถเดินไปก็ได้หรือว่านั่งรถไปก็ได้ค่ะ
อ๋อถ้าเดินไปนี่ใช้เวลานานไหมคะคุณบิว
ก็ประมาณครึ่งชั่วโมงค่ะแต่ว่าการเดินระหว่างทางไม่ใช่อุปสรรคค่ะเพราะว่าอากาศดี <laughs> สะอาดปลอดภัยค่ะไปได้สะดวกค่ะ
ค่ะ การเรียนเป็นยังไงบ้างคะเรียนหนักไหมเรียนใช้เวลาเรียนระหว่างวันนะคะใช้เวลาเรียนมากน้อยแค่ไหนคะคุณบิว
ในการเรียนใช่ไหมคะ ตอนนี้ก็พอดีบิวกำลังเริ่มต้นค่ะก็ยังเรียน
ค่ะ
ทฤษฎีตอนนี้นะคะ ก็ยังไม่หนักมากค่ะ
ค่ะ
ก็ในห้องเรียนคุณครูก็จะเน้นการร่วมกิจกรรมแล้วก็เหมือนลองทำอะค่ะได้ลองทำได้ลองพูด
ค่ะ
ได้ลองถามตอบกันเนี่ยค่ะเหมือนทำความเข้าใจเรื่องภาษาด้วยแล้วก็กับเพื่อนๆด้วยอย่างเงี้ยค่ะ การเรียนก็ไม่หนักค่ะ
อ๋อค่ะ
ประมาณหกชั่วโมง
ได้มีโอกาสทำอาหารบ้างหรือยังคะ
มีแล้วค่ะมีบ้างแล้วค่ะได้ค่ะ
มีแล้วมีคนชิมหรือยังคะ
เอา <laughs> ชิมกันเองมีค่ะมี <laughs> ชิมกันเองค่ะ
<laughs> อ๋อชิมกันเอง ผ่านใช่ไหมคะเมนูผ่านใช่ไหมคะ
ผ่านค่ะ ผ่านค่ะ
เพราะว่าก่อนหน้านี้รู้สึกเหมือนเคยมีนักเรียนถ่ายรูปมาให้คุณนัตตี้ดูด้วยว่าวันนี้ทำเมนูอะไร ยังไงฝากอัปเดตให้คุณนัตตี้ดูด้วยนะคะเดี๋ยวหวานจะแอบเข้าไปส่องว่ามีเมนูอะไรบ้าง
อืม ได้
<laughs> ค่ะ
ได้ค่ะได้ค่ะ
โอเคมีอะไรที่เป็น culture shock สำหรับคุณบิวบ้างไหมคะเมื่อไปถึงฟินแลนด์ที่แบบไม่เจอที่ไทยแต่เจอที่นี่อะค่ะ
อืม culture shock เหรอคะอาจจะยังไม่เจอมากอะค่ะยังไม่เจอค่ะแต่
ยังไม่เจอ ค่ะ
เราอาจจะแบบว่าไม่ชินกับการที่ผู้คนอาจจะไม่ได้ยิ้มแย้มตลอดเวลาขนาดนั้นใช่ใช่ค่ะ
อ่า
อาจจะเรียกว่า
ค่ะ
culture shock ก็ได้เพราะว่าเหมือนเราคนไทยเราก็จะติดแบบว่า
อย่ายิ้มตลอดเวลา
หน้ายิ้มตลอด ใช่ใช่ใช่ค่ะ
<laughs> ค่ะ ใช่
แต่ว่าจริงๆแล้วเขาเคร่งขรึมแต่เขาไม่ได้มีอะไรนะคะ
เอ่อ อ่าใช่ค่ะเพราะว่าถ้าสำหรับหวานที่หวานเคยไปอะค่ะหวานแค่แปลกใจเรื่องไม่ชินเรื่องดื่มน้ำ
อ๋อจากก๊อกน้ำใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ค่ะด้วยความที่เราอยู่เมืองไทยเราจะไม่ทานน้ำจากก๊อกใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเราจะไม่ชินเรื่องทานน้ำจากก๊อกหวานเซอร์ไพรส์ตรงที่ว่ามันมีทั้งน้ำเย็นแล้วก็น้ำอุ่นในก๊อกเดียวกันอันเนี้ยคือความ culture shock ของหวาน
อ๋อ อ๋อ อืม
แล้วก็เรื่องของการใช้ห้องน้ำ
อืม
<laughs> ใช่ไหมคะเพราะว่าที่ฟินแลนด์จะมีสายฉีดซึ่งจะต้องเปิดก๊อกน้ำอีกทีหนึ่ง
ค่ะใช่ใช่ ใช่ใช่ค่ะใช่อาจจะไม่ถนัดตรงนั้น
ใช่ อันนี้ตอนเข้าห้องน้ำก็ใช่ใช่ค่ะมีได้ท่องเที่ยวที่ไหนบ้างแล้วไหมคะคุณบิว
ค่ะ อ่าก็มีได้ไป สองสามเมืองค่ะมีโอกาสได้ไปสองสามเมืองค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ก็ทุกที่ก็มีธรรมชาติที่สวยงามค่ะแล้วก็ตึกรามบ้านช่องเขาก็จะเป็นแบบคลาสสิก
เข้าหายากไหมคะเพื่อน
เออจริงๆทุกคน ใจดีค่ะค่อนข้างจะ friendly เพราะว่าทุกคนอยู่ใน condition ที่แบบเราอยากมามีสังคมที่โรงเรียนเราอยากมาโรงเรียนเรามาเรียนแล้วเราสนุกเราได้เจอเพื่อนอย่างเงี้ยค่ะมันเลยทำให้ทุกคนค่อนข้างที่จะแบบ
ค่ะ
open แล้วก็ช่วยเหลือกันมากๆสังคมที่โรงเรียนจะเป็นสังคมที่ค่อนข้างแบบแบ่งปันแล้วก็ช่วยเหลือกันค่ะ
ก็คือพอเขาเห็นเราเป็นคนเอเชียไปเขาก็ welcome เราใช่ไหมคะ
Welcome ค่ะ
ค่ะ
เพราะว่าจริงๆแล้ว
ก็คือจะได้ตัดปัญหาเรื่องนี้ไปเนาะเรื่องที่ว่าแบบสัญชาติเรื่องอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่าค่ะจริงๆแล้วที่ยูวาสกุลาค่ะเป็นเมืองที่นักเรียนเยอะค่ะเรียกได้ว่าเป็น30%นักเรียนเป็น30%ของเมืองนี้เลยก็ว่าได้เป็นเมืองที่นักเรียนเยอะ เลยทำให้ผู้คนที่เนี่ยค่ะเขาก็เลยเข้าใจว่าโอเคนักเรียนเราเขาก็เลยแบบว่าจะ
อืม
friendly กับเรานิดนึง
ในฐานะที่คุณบิวเป็นนักเรียนในโครงการของ Next Move Finland แล้วก็เดินทางไปถึงประเทศฟินแลนด์แล้วคุณบิวมีคำแนะนำอะไรบ้างที่จะให้นักเรียนที่ มี plan ที่อยากจะไปเรียนฟินแลนด์หรือน้องๆนักเรียนที่อยู่ในโครงการแล้วกำลังเตรียมตัวหรือเตรียมสอบที่จะไปฟินแลนด์มีคำแนะนำอะไรให้บ้างไหมคะ
ค่ะก็ สำหรับคนที่กำลังอยู่ในคอร์สเรียนนะคะอยากจะให้รับผิดชอบเรื่องของงานแล้วก็การบ้านหรือกิจกรรมที่อยู่ในห้องเรียนค่ะทำให้เต็มที่ค่ะเพราะว่า มันเป็นนอกจากมันจะเป็นเรื่องของคะแนนแล้วอะมันเป็นส่วนหนึ่งของการเรียนรู้ค่ะมันจะค่อยๆซึมซับไปทีละนิดค่ะ แล้วก็ส่วนคนที่กำลังสอบหรือว่ารอผลนะคะ ถึง อาจจะไม่ใช่ที่แรกแล้วสอบได้เลยหรือว่าที่สองแล้วสอบได้เลยก็คืออย่ายอมแพ้ค่ะเพราะว่า คุณอาจจะใกล้ใกล้ถึงเป้าหมายแล้วค่ะอย่าเพิ่งยอมแพ้ค่ะเพราะว่าเราก็มาไกลมากแล้วค่ะ แล้วก็สำหรับคนที่ กำลังจะมาวีซ่าผ่านเรียบร้อยแล้วก็ขอให้เตรียมกายเตรียมใจมาให้พร้อมค่ะเพราะว่า ฟินแลนด์ยังแบบมีสิ่งมากมายที่แบบรอให้เรามาเรียนรู้อยู่ค่ะ เป็นประเทศที่แบบ
ค่ะ
แห่งการเรียนรู้จริงๆค่ะ
สุดท้ายหวานรบกวนนิดนึงค่ะช่วยเล่าความประทับใจเกี่ยวกับการบริการของ Next Move Finland ให้ฟังนิดนึงได้ไหมคะ
ได้ค่ะ ก็คุณนัตตี้ค่ะก็คอยให้คำแนะนำตั้งแต่เริ่มเลยตั้งแต่เรายังไม่รู้เลยว่าเราต้องเริ่มยังไงเพราะว่าเราไม่มีประสบการณ์ในการแบบเปลี่ยนสายหรือว่าไปเมืองนอกเลยค่ะคือ บิวมาฟินแลนด์เป็นประเทศแรกเลยแล้วคุณนัตตี้ก็ให้คำแนะนำตั้งแต่เริ่มเข้าโครงการในระหว่างเรียน ว่าอะโอเคแบบอย่าลืมทบทวนหรือแม้แต่อะ คอยติดตามเรื่องการเข้ามาติวส่วนตัวอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็พอ สอบผ่านแล้วก็คอยให้คำแนะนำเรื่องการหาโรงเรียนพอหาโรงเรียนได้แล้วก็ให้คำแนะนำเรื่องวีซ่าค่ะจนถึงมาที่นี่คุณอาร์ตี้ก็ให้คำแนะนำว่าเราควรจะ ติดต่อหน่วยงานไหนเพื่อที่จะได้เอกสารนี้หรือว่าขั้นถัดไปควรจะเป็นอะไรอย่างเงี้ยหรือแม้แต่กระทั่งที่พักก็ช่วยดูแลให้ค่ะประทับใจค่ะ
ขอบคุณค่ะคุณนัตตี้มีอะไรเสริมเพิ่มเติมไหมคะ
อืมขอบคุณค่ะขอบคุณน้องบิวขอบคุณน้องบิวมากๆที่เรียกว่ามีเวลามาให้เราเนาะให้มาแบ่งปันประสบการณ์แล้วก็ sharing ว่าชีวิตที่นี่เป็นยังไงระหว่างการเรียนเจออุปสรรคอะไรบ้างแล้วถ้าเกิดเจออุปสรรคหรือเจออะไรค่ะก็อยากจะให้แนะนำแล้วก็ให้กำลังใจคนที่แบบว่าวางเป้าหมายที่จะมาที่นี่อยู่แล้วนะคะแน่นอนค่ะทุกๆก้าวแรกค่ะก็จะต้องมีเรียกว่าอุปสรรคหรือยากหรืออาจจะแบบว่ายังไม่รู้ว่าจะทำยังไงค่ะแต่ทางเรามั่นใจแน่นอนค่ะว่าถ้าเกิดเรียกว่ามีความมุ่งมั่นและตั้งใจจริงๆแล้วค่ะไม่ว่าจะเจออะไรค่ะมันจะมีเรียกว่าวิธีแก้หรือว่าวิธีที่จะ support เสมอค่ะวันนี้ก็ขอบคุณน้องบิวมากๆเนาะที่มีเวลามาแบ่งปันให้กับเราค่ะน้องบิวสบายดีนะคะ
สวัสดีค่ะพี่นัตตี้
ได้ยินข่าวว่าแอบมาเฮลซิงกิ
<laughs> ใช่ค่ะ
ไม่ได้ว่าแอบแต่จริงๆก็รู้นะคะก็รู้ว่ามาทำอาหารอะไรเป็นบ้างแล้วคะนอกจากข้าวมัน
<laughs> ค่ะ
<laughs> ข้างหลัง
ก็จริงๆที่โรงเรียนมีหลายสูตรเลยค่ะมีอบเบเกอรี่อย่างเงี้ยค่ะหรือว่าเป็นพวกซุปอะค่ะเขาก็สอนมีสูตรให้กลับมาที่บ้านมาลองทำที่บ้านเองได้เลยอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อือฮึ โอ้งั้นคงได้กินฝีมือน้องเนาะ แล้วก็ได้ทำขนมอะไรบ้างคะปุ้นล่ะทำหรือยังคะปุ้นล่ะ
ค่ะ ปุลาทำแล้วค่ะทำแล้วค่ะ
แล้วก็ทำอะไรอีกนะเดี๋ยวก่อนนะอะไรนะ
มุงกีค่ะ มุงกิมุงกิ
เอามุงกี่ปุ้นล่ะมุงกี่นี่คือเป็นประมาณว่า เริ่มต้นพื้นฐานเนาะเมื่อก่อนพี่เข้าโรงเรียนพี่ก็ทำแต่มันมีความรู้สึกว่าทอดไหม้ตลอดนะมุงกี่
<laughs>
มุงกี่คือตัวที่คล้ายๆโดนัทเนาะแต่ว่าคลุกด้วยน้ำตาลนะคะก็เป็นเมนูที่ง่ายๆนะคะที่ส่วนมุงกี่ส่วนใหญ่ก็จะทานในส่วนของฤดูวัปปุที่เป็น
โดนัท ใช่ค่ะ
first of May วันแรงงานนะคะทานกับน้ำที่เรียกว่าซิมักนะคะก็
ใช่ค่ะ
มันก็จะมีหลากหลายรูปแบบอาจจะเป็นกลมใหญ่อาจจะเป็นแบบเรียกว่าเป็นรูในกลางหรืออาจจะเป็นวงกลมเล็กๆสามารถแบบเอา เรียกว่าแป้งตัวเดียวกันนะคะมาสามารถทำให้เป็นรูปลักษณ์ต่างๆได้นะคะแล้วก็ปุ้นล่ะแล้วทำไอ้นี่หรือยังคะทำ อืมลืมชื่อละที่เป็นคริสต์มาส star ค่ะ ช่วงคริสต์มาสที่ยังน่าจะยังแต่ว่าเดี๋ยวช่วงคริสต์มาสน่าจะได้ทำยัง
ยังค่ะยังค่ะ ค่ะ
แล้วในส่วนของอาหารคาวล่ะคะทำอะไรบ้างเอ่ย
ในส่วนของอาหารคาวจะเริ่มเรียนพรุ่งนี้ค่ะพี่นัตตี้
โอ้ยยังไม่ได้ต้มมันยังไม่ได้แบบทำอะไรเลยอะค่ะแล้วซุปล่ะคะซุปถ้าเป็นอาหารคาวนี่ค่ะ
ซุปก็จะเป็นซุปง่ายๆค่ะซุปแบบแซลมอนอย่างเงี้ยค่ะ
ซุปเห็ด อ๋อซุปแซอืมไม่ง่ายนะคะซุปแซลมอน
โลฮิเกโต
Lohikeitto lohikeitto ไม่ได้ง่ายๆนะคะบางคนถ้าทำไม่เป็นอาจจะเป็นรสคาว lohikeitto ก็เป็นอาหารเรียกว่าสำหรับประจำชาติฟินแลนด์เหมือนกันต้องมีว่าความโปรค่อนข้างสูงบางคนอาจจะน้ำอาจจะใส มากๆบางคนอาจจะเน้นแบบน้ำออกครีมครีมก็มีนะคะดังนั้นก็ขึ้นอยู่กับสูตรของแต่ละสูตรที่ทำด้วยนะคะถ้าใครออกทำออกมาแล้วแบบไม่มีคาวของปลารสชาติกลมกล่อมอร่อยนี่ถือว่าเจ๋งมากๆนะคะแล้วก็จริงๆแล้วเหมือนกับจะหาทานได้ง่ายแต่ว่าต้องหาทานแบบร้านที่เจ๋งๆจริงๆแล้วก็ฝีมือถึงจริงๆแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่กับ ความชอบของแต่ละบุคคลด้วยบางคนชอบแบบ creamy บางคนไม่ค่อยชอบชอบอารมณ์เหมือนถ้าจะเปรียบเทียบเนาะน้ำข้นน้ำใส เอาจริงๆแล้วเวลาเราเปรียบเทียบอะค่ะชอบน้ำข้นน้ำใส
อืมใช่
นะคะถ้าเราจะชอบแล้วเมนูอื่นล่ะคะจัดโต๊ะทำหรือยังคะ
เออ ใช่อ่าใช่ค่ะเรียนจัดโต๊ะแล้วก็เรียนของเรื่องอุปกรณ์ในการทำครัวอย่างเงี้ยค่ะใช่ค่ะ
อืม จัดโต๊ะแล้วเนาะส้อม ต้องใช้อันไหนทานสลัดต้องใช้อันไหนทานเรียกว่าอาหารว่างส้อมอันไหนหรือช้อนอันไหนนะคะหรือไม่แก้วอันไหนคือแก้วน้ำแก้วไวน์ขาวไวน์แดงอันนี้เรียนแล้วใช่ไหมคะ
เรียนละค่ะเรียนละค่ะ
โอ้ <laughs> ดังนั้นเวลาไปร้านอาหารไม่ต้องงงนะคะว่ามีแก้วหลายใบหรืออื่นๆนะคะนี่ professional มาเล่าให้ฟังเองนะคะ
<laughs>
ค่ะแล้วก็อื่นๆนะคะได้เรียนอะไรบ้างทฤษฎีเรียนอะไรบ้างคะ
ทฤษฎีตอนนี้เขาสอนทำซีวีอะค่ะ
อืม
สอนหางานเลย
ก็ดีนะคะ สอนหางานเลยใช่ค่ะก็เดี๋ยวไม่นานจะมีฝึกงานแล้วนะคะจริงๆจำผิดนะคะนึกว่าน้องบิวมาช่วงเดือนสิงหาแต่จริงๆมาตั้งแต่เท่าไหร่นะพฤษภามาอยู่
ใช่ ใช่ใช่ค่ะ ใช่ค่ะภาษา
over summer แล้วด้วยก็ดังนั้นก็ประสบการณ์ ตั้งแต่ในช่วงของก่อนก่อนฤดูร้อนมาช่วงฤดูร้อนแล้วก็ตอนนี้จะเข้าสู่ฤดูใบไม้ผลิแล้วนะคะเดี๋ยวจะได้อยู่วนรอบฤดูกาลเลยค่ะมาดูกันนะคะว่าจะ รอดหรือไม่รอดในการเดินไปโรงเรียน30 นาที อาจจะมีนั่งรถบัสบ้างเนาะ
ชักจะอยากเริ่มยอมแพ้แล้วค่ะใช่ค่ะใช้รถบัสค่ะ
คะ มี
จริงๆใช้ จริงๆที่เนี่ยดีนะคะตรงที่เขามีส่วนลดให้นักเรียนนะคะ ทุกอย่างมักจะมีบริการหรือว่าร้านอาหารเนี้ยจะมีส่วนลดให้นักเรียนตลอดเลยเป็นสิทธิประโยชน์ที่ดีค่ะ
ค่ะ อยากกลับไปเป็นนักเรียนค่ะเพราะดูค่าตั๋วรถไฟแล้วอยากกลับไปเป็นนักเรียนค่ะ ก็สวัสดิการที่ดีเนาะสำหรับนักเรียนไม่ว่าจะเป็นค่าตั๋วเดินทางร้านอาหารบางร้านร้านหนังสืออื่นๆนะคะส่วนใหญ่ก็จะมีส่วนลดถ้าเกิดว่าค่าเดินทางน่าจะเป็นอยู่ที่ประมาณ30-40%เนาะถ้าตั๋วรถไฟรถไฟอะไรเงี้ยเราได้ส่วนของ ร้านหนังสือค่าอาหารต่างๆส่วนใหญ่ก็จะเป็น10%ที่แบบว่าค่อนข้างที่จะ standard 15%บ้างบางครั้งนะคะสำหรับนักเรียนนะคะแล้วก็ส่วนใหญ่แล้วค่าที่พักของนักเรียนก็จะถูกกว่าด้วยนะคะก็
ใช่ค่ะ
แน่นอนค่ะมันก็จะแลกด้วยการแชร์กับเพื่อนๆถ้าพร้อมที่จะย้ายไปอยู่ส่วนตัวก็อาจจะเป็น500-600ขึ้นต่อเดือนค่ะแต่ว่าถ้าอยู่ใน student apartment ที่ยังแชร์กับเพื่อนอยู่เอาจริงๆแล้วถ้าใครที่เป็นนักเรียนก็เหมาะสำหรับคนที่จะ start ตั้งแต่แบบการแชร์เพื่อเรียนรู้ก่อนนะคะและอีกอย่างหนึ่งค่ะเวลาการแชร์กับเพื่อนเราก็ได้เรียกว่าเรียนรู้แล้วก็มี connection กับเพื่อนร่วมห้องด้วยนะคะก็เรียกว่าเป็นสิ่งที่ดีเนาะเราจะได้มี roommate ด้วยค่ะจะได้ไม่เหงา นะคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะแล้ววางแผนเป้าหมายยังไงบ้างคะตอนนี้เรียนได้ประมาณรู้สึก2-3 เดือนแล้วเนาะ นะคะทำขนมตัวปุ้นหลับเป็นแล้วมุ่งกิจเป็นแล้วซุปแซลมอนเป็นแล้วทำซีวีจะหางานแล้วตอนนี้ค่ะ
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวไม่นานนะคะต้นๆเรียกว่าปีหน้าก็จะต้องส่งใบสมัครหางานแล้วเนาะสำหรับซัมเมอร์ค่ะวางแผนยังไงบ้างคะ
ก็ตอนนี้ก็คือเดี๋ยวในโรงเรียนนะคะน่าจะมีจัดให้เราได้ฝึกภายในโรงเรียนก่อนเพราะว่าเขาจะมีร้านค้าของโรงเรียนเนี้ยค่ะ เขาก็จะมีครัวของโรงเรียนให้เราได้ลองฝึกทำ ทั้งเรื่องของเป็นแคชเชียร์หรือแม้แต่ทำเบื้องหลังอะค่ะอบขนมหรือแม้แต่ทำอาหารคาวเพื่อออกมาเสิร์ฟในช่วงพักกลางวันอย่างเงี้ยค่ะเราก็จะได้ฝึกเบื้องต้นที่โรงเรียนก่อน แล้วก็หลังจากนั้นพอถ้าเริ่มได้ออกไปฝึกงานจริงๆก็จะเริ่มดูที่ทำงานเพิ่มเติมไปด้วยเพราะว่าในระหว่างที่เราหาที่ฝึกงานก็เหมือนกับเราหาสถานที่ทำงานจริงไปด้วย ค่ะก็เหมือนเป็นการฝึกไปในตัวค่ะค่ะแล้วก็ช่วงซัมเมอร์ก็ plan ว่าจะทำงานซัมเมอร์ค่ะ
ดีค่ะดีค่ะจริงๆแล้วดีมากๆเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นที่ฟินแลนด์นะคะ ไม่ว่าจะเป็นสายอาชีพหรือปอตรีที่เป็นUniversity of Applied Sciences ค่ะเขาจะมีจัดให้ฝึกงานซึ่งมันอยู่ในหลักสูตรด้วยโอกาสนั้นเองค่ะโดยส่วนตัวนัตตี้เองก็ได้ที่ทำงานจากการที่เราไปฝึกงานนี่แหละค่ะการฝึกงานไม่ใช่แค่แบบเรียกว่าไปทำงานอย่างเดียวเนาะ อัปเกรดภาษาเราด้วยนะคะเพราะว่าเราไปเจอคนที่หลากหลายขึ้นนะคะสแลงของแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันแต่ละคนก็พูดออกมาไม่เหมือนกันนะคะแล้วก็อีกทั้งยังฝึกวิชาชีพที่เราเรียนมานะคะแล้วก็ยังมี connection เพิ่มนะคะมองหาโอกาสใหม่ๆอาจจะไม่ใช่แค่สถานที่ทำงานนั้นอาจจะไปรู้จักเพื่อนเพิ่มแล้วก็อาจจะไปขยายนะคะไปทำงานที่อื่นด้วยนะคะแต่ว่าหัวใจสำคัญค่ะอย่างที่น้องบิวบอกเนาะถ้าจะอยู่ที่นี่นะคะเรียกว่าภาษาก็เป็นสิ่งที่สำคัญมากๆที่จะต้องเรียกว่า maintain แล้วก็ปรับไปเรื่อยๆเพราะว่าในอนาคตท้ายที่สุดแล้วนะคะเวลาเราจบเรียนไปถ้าเกิดกรณีอยากเรียนต่อปริญญาตรีนะคะทักษะภาษาเราก็จะ advance ด้วยนะคะหรือเราไปสถานที่ทำงานค่ะเราก็จะพร้อมที่จะเตรียมความพร้อมเข้าสู่นะคะกระบวนการทำงานได้อย่างมั่นใจนะคะหลายๆคนที่บางครั้งจบเรียนไปแล้วไม่กล้าสมัครหรือมีความไม่มั่นใจนะคะดังนั้นอยากจะปลูกฝังให้คนที่มาเรียนนะคะศึกษาอย่างเช่นอัปเกรดภาษาของตัวเองพัฒนาไปเรื่อยๆในช่วงที่เราระหว่างเรียนอย่างที่น้องบิวบอกค่ะว่าที่นี่อะเนาะเขาเหมือนกับถ้าเกิดเราทำถูกเขาก็จะชื่นชมและ support แต่ถ้าเกิดเรามีการทำผิดหรืออาจจะไม่เข้าใจหรือเข้าใจผิดพลาดไปนะคะก็จะมีการเรียกว่าแนะนำหรือเอาส่งเสริมให้ปรับปรุงให้ดีขึ้นในช่องทางหรือวิธีการที่ถูกนะคะซึ่งต้องบอกว่าที่นี่ค่ะเขามีการตำหนิน้อยมากแทบจะไม่ค่อยมีเพราะว่าทุกอย่างเวลาเขาไปโรงเรียนมันคือการเรียนรู้ค่ะดังนั้นทำผิดหรือไม่เข้าใจมันเป็นเรื่องปกตินะคะก็อันนี้ก็ตัวนัตตี้เองก็ชื่นชมด้วยเช่นกันค่ะที่ประเทศฟินแลนด์ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ค่ะ
แนะนำสำหรับคนที่ไม่รู้จะเริ่มต้นยังไงหน่อยค่ะ
อยากจะให้น้องบิวแบ่งปันประสบการณ์นิดนึงค่ะเอาจากความรู้สึกว่า ตอนที่น้องบิวอะค่ะไม่มีประสบการณ์ค่ะอยากจะฟังแบบประสบการณ์จากน้องบิวค่ะน้องบิวทำยังไงคะ
ตอนแรกเลยใช่ไหมคะ ก็คือตอนนั้นนะหาข้อมูลก่อนค่ะว่ามีที่ไหนบ้างที่แบบจุดเริ่มต้นของเราว่าเราจะไปที่ประเทศฟินแลนด์เนี่ยเราควรจะทำยังไงบ้างค่ะแล้วก็ ทีเนี้ยส่วนตัวคิดว่าถ้าเรามีไกด์ที่ดีอะค่ะเพราะว่าเราไม่มีความรู้อะไรเลย หมายถึงว่าเราไม่มีข้อมูลอะไรเลยอะค่ะ ก็คือคิดว่าต้องหาคนที่ไว้ใจได้แล้วก็คอยให้คำแนะนำอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็แบบบังเอิญได้มาเจอ Next Move อะค่ะ ก็เลยลองทักไปคุยกับพี่นัตตี้ดูค่ะพี่นัตตี้ก็คือตอบทุกคำถามที่อยากรู้เลยค่ะก็เลยทำให้มันค่อยๆจริงจริงๆมันต้องค่อยๆไปทีละ step step อะค่ะเพราะว่าคือข้อมูลในการที่เราจะเตรียมตัวมันก็ค่อนข้างจะหลากหลายพี่นัตตี้เขาจะพูด ในเชิงสิ่งที่เราสามารถทำได้ใกล้ที่สุดก่อนอย่างนี้ค่ะเราก็จะค่อยๆแนะนำไปทีละ step step ค่ะ
วันนี้นะคะนัตตี้ขอบคุณมากๆค่ะน้องบิวนะคะที่มาช่วยแบ่งปันประสบการณ์ค่ะเป็นการให้ประสบการณ์เพิ่มเติมไอเดียเพิ่มเติมกับใครนะคะที่สนใจค่ะในประเทศฟินแลนด์จะมาเรียนต่อหรืออาจจะอยากรู้เกี่ยวกับประเทศฟินแลนด์ว่าเป็นอย่างไรบ้างไม่ว่าจะเป็นการเรียนนะคะการใช้ชีวิตอื่นๆค่ะดังนั้นก็ขอบคุณมากๆค่ะสวัสดีค่
ขอบคุณ
ขอบคุณค่
ะ
สวัสดีค่ะขอบคุณค่ะ
ะสวัสดีค่ะ